Take Me Out วันเสาร์บ่าย 2
ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ไฟไหม้บ้าน
ราศีสิงค์ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ผมมาเล็งว่าใครน่าจะออก
คุณคิดว่าอย่างนั้น
ก็เลยให้ผมแทน
ครอบครัวบันเทิงครับขอต้อนรับสามภรรยาของตระกูลยังไงเนี่ย
บดินทร์ค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
เวียงร้อยดาว
ใช่แล้ว
อันนี้คือภรรยาคนที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ชื่อ
เต็มเดือน
ดูหน้า
เต็มจริง
คือหน้าทำตัวแบบ
เต็มจริง
คือในละครตอนนี้เท่าที่ดู on air เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบต่อหน้าใครต่อใครเป็นแบบมีจิตใจแต่จริงๆเบื้องหลังตัวสำคัญเลย
ไม่รู้อาจจะไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนดีอ่ะ
นี่ ดูบทบาท ส่วนท่าน ถัดมาจงจิต คุณพิมพ์พันธ์นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ดูในเรื่องดูจิตนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนเก็บกด ก็ต้องหาทางระบายไปมีคนน้นคนนี้ไปมีกิ๊กทั่วไปกิ๊กตั้งแต่อายุ15เป็นต้นไป ก็จะเป็นคนจิตๆหน่อยจะเก็บกดมาก
คนนี้เขาจะฝักใฝ่ในการอารมณ์นิดนึง
คือดูดุในเรื่อง
คือใช่ค่ะ character คือพิมพ์จะ design character ยังไงดีที่ไม่ให้ซ้ำพึ่งไม่ให้ซ้ำพี่เง็กมันก็จะอยู่ระหว่างกลาง
อ๋อนี่ต้อง design character เดี๋ยวคุยกันตรงนั้น
ใช่
นะฮะส่วนทางนี้อันนี้คือภรรยาไม่ใช่คนสุดท้ายคนที่สามกำลังดูตอนล่าสุดกับหมอผีอ่ะ
ค่ะ
กิ๊กเขา
อยากได้
อันนั้นก็กิ๊กเหรอ
นั่นก็กิ๊กเขา
ใช่ค่ะ อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
คืออันนี้จะดูเอะอะโวยวายเสียงอย่างงนอย่างนี้
ชัดเจน
แล้วแสดงออกชัด
ชัดเจน
นี่ดูจริงเห็นไหมฮะ
ใช่เก่งมากค่ะ
สามคนนี้ถ้าไม่ได้อยู่ในละครเวียงร้อยดาวเนี่ยละครจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย เพราะมีบทบาทสำคัญจนกระทั่งบางคนบอกขโมยซีนอย่าไปเรียกเขาอย่างนั้น และภรรยาคนที่สี่นะฮะ ขอเชิญพบกับภรรยาคนที่สี่นางเวียงแก้ว
ฮะ นี่นางเวียงแก้วหรือนางกระทิง
เวียงแก้วช่วงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนี่คุณชาย
คุณประกรณ์
คุณประกรณ์หรือเปล่าคะ
คุณพี่ประกรณ์
ประกรณ์ที่ถูกขังอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่
ประกรณ์ใช่ไหมคะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ คุณ
อะไรจ๊ะฉันชื่อเต็มเดือนนะไม่ได้เหรอปากเขาพังดูสิเหยียบปากพังอย่างนี้ต้องตี ตีสั่งดัดการ
คุณพี่
อ้าวตีด้วยจ้ะ
เดือนคุณต้องจิตคุณจะโอ๊ยใจเย็นๆนะคะคืออยากจะให้จะทำอะไรโอ้พังได้ไงวะเนี่ย
พังเลย พังเลย
อันนี้บอกทีมงานก่อนนะครับมันเป็นอุบัติเหตุในการถ่ายทำหักค่าตัวไม่ได้นะคะเนี่ย
คุณเต็มเดือนคุณจองจิตแล้วก็คุณสร้อยฟ้า
ค่ะ
เวียงแก้ว
คุณเต็มเดือนมีอะไรให้เวียงแก้ว ทำหรือเปล่าคะ
ช่วยขัดรองเท้าให้แม่จงจิตหน่อยจ้ะ
ขัดรองเท้า
ใช่ขัดเลย
ใจเย็นๆนะคะ
เอาผ้าซิ่นค่ะไม่ได้เอาผ้าซิ่นขัดได้ยังไงโอ๊ยไม่รู้มารยาทเลยอย่างนี้ต้อง
ขอโทษค่ะ
character
คุณพี่
ผิด character ผิด character
อันนี้เล่นเป็นสร้อยฟ้า
ต้องสร้อยฟ้าใช่ไหมต้องสร้อยฟ้า
ไม่หมันเขี้ยวไงก้นอวบๆอย่างเงี้ยก็ต้องตี
เธอนี่นะมันนมใหญ่เหลือเกิน สมควรจะโดน
อ๋อคือประทานโทษนะคะกินไก่เยอะไปหน่อยค่ะ
ไก่ฉีดยาปะคะ
เดี๋ยวนี้ไก่ใส่ฮอร์โมนเยอะค่ะ
แต่ข้าวมันไก่ร้านโกติไม่ใส่ฮอร์โมนใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะโอ้ตายแล้วน่าคุยนะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนจะคุยกันต่อเขาแบ่ง character กันยังไงคือเอาไม่ได้กำหนดมาแล้วเหรอ
กำหนดแล้วแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าหาเองในเรื่องด้วย
ใช่ต้องจับจุดอีกทีนึงไม่งั้นมันจะซ้ำกันหมด
เพราะว่าเวลาที่นักแสดงเล่นเนี่ยไปเล่นวันแรก ๆ เลยคือทุกคนจะ blank ๆนิดนึงเพราะว่ามันแบบทำการบ้านมาส่วนหนึ่งแต่เวลาทำงานจริงเราก็ต้องหาวิญญาณของตัวแสดงในกองถ่ายเนี่ยนะคะ
คือผู้กำกับก็จะบอกว่าขอเพิ่มอีกอันนี้ลดอันนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อให้ตัวละครแต่ละตัวมันชัดในตัว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปค้นหากันอีกทีหนึ่งหลังจากแต่ละคนได้ลองเล่นกันดูก็จะมี character หลักอยู่
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายค้นหากันอีกทีหนึ่งได้ออกมาเป็นส่วนผสมอย่างที่เห็น
แบบนี้และแบบนี้แบบนี้
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจู่ๆมาถามกันอย่างเงี้ยไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วต้องไปค้นหาไปอะไรกันอีก
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้โหมันยาก
เพราะฉะนั้นลองดูอันนี้อย่างนี้เรียกว่าอย่างไงบท character ที่มีวางหลักเอาไว้แล้วไปค้นหาคือ
หน้าเนื้อใจเสือเหมือนคนที่ข้างนอกดูดี ข้างนอกดูเนื้อแบบโอ้ยอ่อนหวานอ่อนโยนน้องก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหันหลังปั๊บแทงจึ๊ก
เวียงแก้วเสียงอย่างนี้เหรอเอาไหม
เอาไหมแทงจึก
แทงไม่แก้มา
เพราะฉะนั้นลองดูนะฮะอย่าจะให้เห็นว่าเจ้าบทบาทจริงๆยังไงเอาลองดูแบบหน้าเนื้อแบบเสแสร้งที่จะทำให้ดูออกเลยว่าเสแสร้งอ่ะ
เวียงแก้วจ้าเดี๋ยวมาหาคุณจงจิตหน่อยนะจ๊ะคุณจงจิตเขามีเรื่องจะคุยอะจ้ะเมื่อวานเนี้ยที่เขาทำสร้อยหายอะจ้ะจงจิตช่วยลงโทษให้หน่อย
นี่ไงฮะแต่พอรับหลังปุ๊บ
เปล่าจะใช้จงจิตให้ตี
อ๋อ
เราจะได้ดูดี
ใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ
อันนี้เขาเสียสละ
มันเป็นวิธีคิด
เล่นได้สมจริงเลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
ได้เลยใช่ปะคะ
ได้เลย
ต้องการไม้หน้าสามไหม
โอ้ยตลก
เอาอีไม้อันเมื่อกี้ที่หักอ่ะ
ตลกเขาไม่เอาถึงตายแล้วคุณสรยุทธ์
อุ้ย
แต่ว่า
มือโดน
อุ้ยมือโดนด้วยอ่ะมือโดนอ่ะ
มันรู้สึกได้เลยมันแปลกอ้าวต่อสิ
สร้อยเส้นนั้นฉันไม่ได้ทำหายนะคะเพราะว่ามัน
ใครให้มา
คือฉันเก็บได้ค่ะ
เก็บได้จากคุณประกรณ์ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะฉันเก็บได้ในถังขยะ
เวียงแก้ว เธอพูดเธอสบตาฉัน เธอนี่ช่างเป็นคนอ่อนหวานนะ แต่อย่าทำให้มันวุ่นวาย
ใช่มันวุ่นวาย
อันนี้เติมนะฮะ ในละครไม่เห็นบทนี้นะฮะ มีการตบแล้วยกขา
บทคนนี้ค่ะนี่บทคนนี้ค่ะ
นี่คนนี้คนนี้
เอาไปทางโน้น
ใช่อ่ะ
แล้วคุณพี่ให้เธอได้ไงเวียงแก้ว
ฉัน
เธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะคุณพี่ให้เธอได้ยังไง
ฉันไม่นวดให้เขาครับฉันไม่นวดให้เขาแล้วเขาให้ฉันมา ฉันนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
แกทำอะไร
อย่างนี้เหรอ
เวียงแก้ว
นี่
จริงๆหัวมันมีจริงหัวมันวิกเอาให้วิกมันหลุด
คุณคะคุณจะเขาทำกับเขากับฉันอีกนานไหม
โดนทำจริง
จริง
จริงจริงอย่างนี้เลย
จริงๆนะหนูว่า คือบอกได้เลยว่า สามคนนี่นะ แค่สามคนนี้ก็เหลือรับประทานแล้ว
ใช่
จริง
ทำไม
สามคนในบ้านก็อยู่ไม่ได้แล้วอ่ะเวียงร้อยดาว
เป็นยังไงปฏิกิริยาเป็นยังไงออกไปเดินตลาดเดินห้างเป็นยังไง
ก็คนเขา ก็ชมนะคะบอกว่าสามคนนี้สนุกดีมีสีสันคือ character ก็จะแตกต่างกันไป อย่างพึ่งก็จะเงียบอย่างคนนี้ก็จะมีเบื้องหลังไอ้ที่เขามีแบบปมของเขาแต่ส่วนเง็กเนี่ยก็จะเป็นแบบพูดเลยด่าเลย อยากได้อยากมีทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เป็นลักษณะของความโลภแต่ละคนที่แสดงออกมาในแต่ละแบบ
แต่ว่า feedback คนดูเนี่ยดีนะคะจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบต้องเอาทุเรียนขว้างหรืออะไรเดี๋ยวนี้ไม่มีเดี๋ยวนี้เขาจะแบบอุ้ยชอบมากเลยเขาจำได้แต่เรื่องแรกจนเรื่องนี้มันก็เหมือนเขานึกภาพเราออกอะไร
ก็จะบอกว่าร้ายดีเนอะเรื่องนี้ร้ายมากเลยอะไรเงี้ย ตบอย่างเดียวเลย
ตบอย่างเดียว
จินตนาการเอาไว้ก่อนที่จะมาเล่นเนี่ยมันคงไม่ถึงขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่ถึงขนาดนี้ค่ะแต่พอมาเล่นเนี่ยอย่าง
เพิ่มไปเรื่อยๆ
ใช่มันเข้มกว่าในบทเยอะมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบทุกอย่างที่พี่ถา ก็จะทำให้เราแบบว่าเล่นให้มันขยี้อะค่ะเขาเป็นผู้กำกับแนวแบบคุณภาพ
เล่นอารมณ์อะ
ขยี้อยู่แล้วอ่ะ
นี่ดูฮะ
มันเหนื่อยนะ
ผียังไม่กลัวเลยนะคะผีอ่ะเรายังไม่ด่าผีเลย
ก็น่าเป็นละครที่สามคุณนายนี่ไม่กลัวผีนะ ไหนลองเป็นผีสิ
กลัวสมบัติ
เวียงแก้วเป็นผีแล้วเป็นผี
อันนี้มันผีบ้าไม่ใช่ผีเวียงแก้ว
คือผีเวียงแก้วต้องหลอนๆเป็นเหมือนพายน้ำเป็นแบบ
มาโดนฆ่ามาโดนฆ่ามาจะแค้นไหม
คุณพี่คะ
จริงๆอยากเล่นตัว
ทำเป็นไหมทำเป็นไหม
อยากเล่นตัว
ถ้ายังไม่เป็นให้คุณนายที่หนึ่งทำให้ดู
ให้แฟนจัดการ
ไม่กินเพราะแกคนเดียว
แค่อะไร
แกคนเดียวใช่ไหมจะไปฉันเป็นแบบนี้
ปกรณ์
แกใช่ไหมปกรณ์
ปกรณ์
ในเรื่องกลัวผี ในเรื่องหนูเล่นในเรื่องอ่ะ
ในเรื่องกลัวผีอะไรในเรื่องติดอยู่ใน
เขาแก้แค้นนะไปอยู่
แก้แค้นคุณปกรณ์ด้วย
ที่ไหน แก้แค้นคุณปกรณ์นะ
แก้แค้นทุกคน
ไม่ดุ
โอ้พี่ไม่เล่น
ไม่ดุเพราะมึงทำให้ดูแล้ว
ไม่ต้องให้พี่สายฟ้าพี่สายฟ้า
สายฟ้าทำให้ดู
ฉากที่เขย่าเวียงแก้วอ่ะฉากนั้นอ่ะ
ฉากเขย่าเวียงแก้วเลย
ใช่แล้วเราก็
ขึ้นมาสูงนิดนึงระยะมือจะได้พอดี
สายฟ้าจ้าเธอช่วยจัดการกับเวียงแก้วให้หน่อยนะจ๊ะ
จัดการเลยค่ะคุณพี่
เวียงแก้ว ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ฮะ ฉันทนเธอไม่ได้นะ
เวียงแก้วแรงๆพี่ จริงๆจริงอย่างนี้จริง
จริงเหรอ
จริงๆเอาหัวจับโขกเสา
โขกเสร็จ
ช่วยกัน
แล้วก็ตบด้วย
โทษนะผู้กำกับซาดิสหรือเปล่าฮะ
พี่ว่าพี่
คุณสถาพรเนี่ย
ไม่หรอกแต่ว่าความจริงในชีวิตเนี่ยมันก็มีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้น แล้วในชีวิตจริงไม่มีเซ็นเซอร์ด้วยมันถึงกับฆ่ากันก็มีเราก็เลยเอาแบบมาตีแผ่ถึงความแบบอำมหิตของโลกความโลภ
เบื้องลึกจิตใจมนุษย์
แต่ว่ามันจะมีที่มาที่ไปของตัวตนของตัวละครแต่ละตัวมันก็มีอะไรเก็บกดอยู่ในใจ
มันไม่มีอะไรขึ้นมาลอยๆ มันเป็นจิตวิทยาที่แบบว่ากลม
หายไปไหนแล้ว
หายไปแล้วกลัวโดนทารุณ
ฮะ
มานี่มานี่ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไปไหน
เวียงแก้ว
ตะกี้บอกให้ทำผีไง
ก็เดี๋ยวที่พี่ถามเขาก่อนว่า เป็นยังไงเอกลักษณ์แต่ละคนเขาทำยังไง เดี๋ยวทำผีแป๊บเดียว
เดี๋ยวทำผีนะทำผี เพราะฉะนั้นเนี่ยบทสรุปอันนี้ก็คือจะมีปมก็คือเราเป็นคุณนายที่หนึ่งแต่ไม่มีลูก
ใช่ ไม่มีอำนาจ
คือเราเป็นที่หนึ่งแต่พอไม่มีลูกปุ๊บอำนาจไม่มี
ใช่ มันก็เลยแบบว่าคอยระวังว่าใครจะมีลูกแล้วมาเอาสมบัติ เรื่องของเรื่องก็คือบ้าสมบัติ เป็นคนแบบว่า ใครมาเอาของของฉันไม่ได้ แต่ว่าเราไม่สามารถจะไปสู้ซึ่งหน้าได้ เราก็เล่นเกมแบบว่าใช้คนอื่นหลอกใช้หลอกใช้หลอกใช้แล้วตัวเราก็ดูดีที่สุด ในขณะที่ทุกคนตายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมพูดถึงเรื่องนี้ต้องมาหันไปมองคุณเอกราชฮะ เห็นก็เป็นเหยื่ออะไรต่อไปเหรอ
เปล่ามองน้องไบรท์หน้าเหมือนน้องแต้วในละคร
ร้อยดาว
ร้อยดาวร้อยดาวลุกออกมาได้ ส่วนทางนี้ล่ะ ตัวละครก็คือเก็บเอาเรื่อง
คือเป็นผู้ดีเก่า แล้วก็พอมาแต่ง
ไม่รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว
คือเหมือนแบบถูกหลอกด้วยอะค่ะรู้แล้วเหมือนถูกหลอก แล้วก็เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรา เราก็เลยไปมีคนรถเป็นชู้
ฮะ แล้วก็เลยมีคนรถเป็นชู้ ไม่ต้องมาโดนสูตรพึ่งซัก
ง่ายง่ายดี
สูตรพึ่งซัก ออกมานี่
จะน่ากลัวหรือจะตลกเนี่ย
ส่วนคนน้อนมาจากไหนมาจากตลาด
ใช่ ก็คุณพี่ได้มาจากเหมือนตลาดสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคน
ก็แนวแม่ค้าหน่อย
ใช่ ก็จะฉง
ใช่ฉง
โปรเจกต์เสียงก็จะดังมาก
โลภมากแล้วก็เลี้ยงลูกแบบในทางที่ผิด
จะเหนื่อยสุด
ฮะ
ค่ะโลภมากอะไรเงี้ย
คือสองคนนี้เนี่ยมีลูก
มีค่ะ
มีแต่ไม่ใช่ลูกคุณปกรณ์ทั้งคู่เลย เป็นลูกชู้ค่ะ
อ้าว
ใช่
เป็นลูกกิ๊ก
ไม่ใช่ลูกเราเลยซึ่งอยากได้สมบัติไง
ลูก
กาฝากไงแล้วก็หลอกคุณ
เป็นลูกคนรถ
เอ๊ะในละครเขาบอกหรือยัง
บอกแล้ว
บอกแล้ว
เขาบอกแล้วออกส่งให้ดูข้าม ไม่ได้ดูตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องชื่นชมจริงๆทำให้ละครมีตัวตนขึ้นอีกมากมายทีเดียว
ระวังโดนสิงนะคะ
นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวบ้า
ไปเล่นกันทางโน้นเขาเลอะได้เขาเลอะได้
โต๊ะระวังฉากพังนะ
อ่ะ
บาด
พร้อมจะเป็นผีแล้วฮะ
อะไรเยอะนางเวียงแก้วเขาหน้าขาวหน่อยเนี่ย
ฉันจะฆ่าแก
เชพี่กลัว
ตลก
ตลก
ไม่น่ากลัวเอาให้น่ากลัวดิ
หัวเราะที่เวียงแก้วเขาจะแบบหัวเราะเย็นๆหัวเราะแบบเย็น
ดูท่าจะบ้านะเนี่ย
ขอน้ำแข็งสองแก้ว
ไม่
หัวเราะเย็นๆหัวเราะยังไง
แต่เวียงแก้วเป็นผีที่ไปที่ไหนต้องเปียกฮะ ในละครมันเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องค่ะเพราะตัวจะเปียก
ซึ่งยังไม่เฉลยออกมา
ไม่แล้วนี่ยังน้อยไปมันต้องเปียกกว่านี้ค่ะ
มันต้องเปียก
ต้องเปียกกว่านี้
มาลาดฝั่งนี้
น้อยไปค่ะ
โอ้สวนพึ่งซัก ขอบคุณมากทุกคนที่มาร่วมเลยขอบคุณครับ
เขาเล่นกันจริงๆนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ และนี่คือเวียงร้อยดาว
การแสดงนะคะ
อยากจะพูดอะไรกับท่านผู้ชมปิดท้าย
ก็จะฝากละครเรื่องนี้นะคะเป็นละครแบบกฎแห่งกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นธรรมะที่จัดสรรมาในรูปแบบของละครยิ่งดูยิ่งลึกแล้วก็ยิ่งได้สาระค่ะ
ทุกสิ่งที่คุณเดาอยู่ตอนนี้นะคะรับรองว่าไม่ใช่แน่นอนตอนจบต้องรอลุ้น
ทุกคนจะมี มุมที่เราจะโดนกระทำตอนจบเนี่ยว่าจะเป็นยังไงให้ติดตามชมนะคะว่ากฎแห่งกรรมคืออะไรที่เราทำไปค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เห็นเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่
ไม่ใช่
ยังมีอะไรที่ให้ค่อยๆคลี่คลาย
มีปมอีกมีปมอีกมีปมอีก มีปมให้คิดใคร
ปมเต็มหลังแล้วเนี่ยวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ทุกวันจันทร์วันอังคารทางช่อง 3 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีปมแน่
รายการต่อไปนี้